ผู้หญิงคนนี้เกิดปฏิกิริยาการแพ้ยาจนเกือบตาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับชาร์ลอตกิลมอร์หญิงสาวหน้าตาสวยวัย ยี่สิบสาม ปีที่ประเทศนิวซีแลนด์ วันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองมีอาการตาบวม เธอนึกว่าตัวเองเยื่อบุตาอักเสบ และยังมีผื่นแดงขึ้นมาเต็มบริเวณแขนของเธอ ชาร์ลอตรีบไปหาหมอ หมอสงสัยกลุ่มอาการสตีเวนจอห์นสันซินโดรม ซึ่งเป็นภาวะที่ปฏิกิริยาระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายตอบสนองผิดปกติต่อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย โดยส่วนใหญ่มาจากการแพ้ยา ส่งผลให้มีอาการรุนแรงที่ผิวหนัง เยื่อบุภายในปาก ดวงตา และอวัยวะสืบพันธุ์ ที่โรงพยาบาลมีการใช้ปากกาวาดลงบนแขนของชาร์ลอตเพื่อดูขอบเขตการแพร่ของผื่นแดง เธอได้รับยากลุ่มสเตียรอยด์ในการรักษา ภายในไม่กี่วันผื่นแดงก็ยิ่งแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเธอ จนทำให้ชาร์ลอตไม่กล้าแม้จะนอน เพราะกลัวว่าตัวเองจะตาย หลังจากนั้นหลายวันผื่นแดงมันเริ่มหายไป แต่ก็ได้เกิดแผลพุพองที่มีน้ำใสๆและบนแขนใบหน้าของเธอ ชาร์ลอตต้องกินอาหารทางสายยาง เพราะลำคอของเธอบวมมากและยังมีแผลทั่วปาก ชาร์ลอตพยายามจะเข้มแข็งและต่อสู้กับอาการนี้ เพื่อรอวันที่จะได้กลับบ้าน โดยหมอสงสัยว่าชาร์ลอตจะแพ้ยาลาโมไตจีน ที่เธอได้รับเพื่อรักษาอาการซึมเศร้า เธอเล่าว่าตอนที่หมอสั่งยาตัวนี้ หมอได้บอกถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น แต่ไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียด เธอก็คิดว่ายาทุกตัวมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว แล้วก็ไม่สนใจอะไร